สวัสดีค่ะ น้าน้องลองทำค่ะ วันนี้น้าน้องจะพามาอร่อยริมทางกับบะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวโกพุก ของอร่อยเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ชามใหญ่ๆมาเต็มๆในนี้สี่สิบบาทเองนะคะ หมูแดงชิ้นเบิ่มๆ ขาไก่ตุ๋นซุปเปอร์ นุ่มๆ ชามโตๆ สี่สิบบาทค่ะ วันนี้น้าน้องไม่สั่งบะหมี่นะคะ น้าน้องสั่งเส้นเล็กต้มยำ โอ้ นุ่มๆเปื่อยๆ เติมเผ็ดเติมเปรี้ยวก็เอาตามชอบเลยนะ นี่จ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ เส้นนุ่มๆ เหนียวเหนียวจ้ะ ร้านบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้เนี่ย เป็นของคู่เมืองเพชรบูรณ์เลยนะคะ น้าน้องอ่ะกินของร้านนี้มาตั้งแต่เป็นเด็กๆ ตั้งแต่ชั้นประถมเล็กๆ ตัวเล็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่เฮียเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ จนเดี๋ยวนี้ก็เป็นรุ่นสวสบกันหมดแล้วค่ะ น้องๆก็ตามเฮียแกไปติดๆนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวคู่เมืองเพชรบูรณ์จริงๆค่ะ นี่หมูแผ่นหมูแผ่น ชิ้นบึ้มๆ อร่อยอร่อย มาค่ะมาค่ะ โอ้โห เส้นเหนียวนุ่มดีจังเลย อ่ะอ่ะอ่ะคนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะ อร่อยนะ มามามา มาจ้ะ มันเยี่ยมจริงๆ ร้านบะหมี่โกพุกเนี่ยจะมีการผลิตเส้นเองนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมของทางร้านเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหม้อ หม้อลวกเส้นนะคะ ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นหม้อน้ำซุปนะคะ ขายดีขนาดไหน ดูขนาดของหม้อนะคะ บิ๊กไซส์เลยจ้า และอันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำตุ๋นนะคะ ถ้าเราสั่งไก่ตุ๋น ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวเพชรบูรณ์นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะชิมก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวของโกพุกนะคะ ถ้าสั่งบะหมี่เนี่ยก็จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ก็จะมาชามโตๆ เกี๊ยวคำใหญ่ๆ เนื้อนุ่มๆ แน่นๆนะจ๊ะ ร้านบะหมี่เกี๊ยวโกพุกเนี่ยก็หาไม่ยากนะคะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เลย อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ก็ลองแวะมาชิมกันดูนะคะ ชิมแล้วอร่อยอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องๆด้วยนะ ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยติดตามน้องๆด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย